เอา
เอาละครับสวัสดีครับกลับมากับ A Capital กันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้เป็นการเจอกันระหว่างสวาย นั่นเองนะครับ
ใช่กับสวายนะ เจอกันกาเอ็นเจอกาเอ็นใจเอ็นใจเอ็นแท้เจอกาเอ็นเกนะครับ
สวาย นะครับ
ขุดจากเศษมา
คุณจักเสร็จ
ใช่ใช่มา
โอเคครับ มาดู
ฮึบ ฮึบอืม
แอดมินเอเป็นฝ่ายเริ่มก่อนนะครับ
โอเคครับเข้า turn ครับ draw อืม อืม
ก็ต้องมีการคิดหนักเล็กน้อยนะฮะ
ใช่แล้ว
เนื่องจากสวายยุคนี้มันเร็วจริงๆใช่มัน
มันเร็วนะมันเร็ว
มันแปลกมากเลยนะที่ที่พลิก จาก ตอนที่มันออกมาทีแรกอะพี่เห็นไหมสังเกตไหม
อืม
สวายสวายไม่ถ้าไม่เหลือห้า life ไม่ไม่ได้ไม่ได้มีความเร็วขึ้นมาเลย
นั่นแหละ
เดี๋ยวนี้นะ life พุ่งไปสามสิบแล้วเร็ว
อ่ะ เข้าสนามครับ โม่สามใช่ไหมแล้วถ้าเป็นมอนก็สามารถเลือกเอาเข้าเกตได้
แล้ว เอาเข้าเกตสามารถเลือก
เอาเข้าเกตหมดเลยผมจน
คุณจะทำตัวเป็นผมเหมือนเมื่อสองสามปีที่แล้วไม่ได้นะ
ใช่พวกนั้นคุณเต๋ามีไม่ต่ำกว่าสิบเกต
ใช่ สมัยสมัยที่บอลซอเซอร์ออกใหม่ๆอ่ะ
ใช่สมัยหนุ่ม
ตัวบอลซอเซอร์ก็ไม่ขึ้นนะ ชาร์จไปสิบเอ็ด gauge ตายด้วยไงประเด็น สำหรับใครที่สนสำหรับใครที่สนใจนะครับ deck นี้คุณเอปล่อยนะฮะ
ๆ <laughs> มันเศษมากเลยนะเว้ย <laughs> มันโคตรเศษเลย
ดีกว่าไม่มีตังค์เอาไหมล่ะ
โอ้อย่างนี้นี่เอง อ่ะ โอ้ยอ่า
อุ้ย
เห็น drop ที่นักก็พอใจ
นำมอนเตอร์สองใบและจ่ายสาม gauge นะครับ ใส่ได้ในนีโอสวาย
มาแล้ว
นี่สวายนะเบนดาเอวา
เอาไว้ไหนลง drop นะ
อ่ะเอาสองใบเมื่อกี้ไงบนสนาม
นี่เป็นสวาที่มี overturn ด้วย
ใช่
สุดยอด
เอาก็มันตัวต่าง
สุดยอด
อ๋อ
ผมจะฟาดรัวๆไอ้ครับ
โอ
สามสิบ้ ตัวนี้ทำอะไรได้นะฮะ
หนึ่งสองสาม
ตัวนี้เหรอตัวนี้ตายใช่ไหมสามารถอ่า
หยิบการ์ด
สามารถเมื่อตอนนี้ถูกทำลายอ่านำการ์ดไม่เกินหนึ่งใบกลับขึ้นมือครับ
ครับ
ครับ ใบนั้นแหละครับ
จากกองการ์ดเลยนะ
<laughs> จากกองครับ
จากกองการ์ดเลย
ครับใบนั้นแหละครับ
เข้า turn draw ครับ
ใบที่ใบที่เรียกว่าลอสใช่ไหมฮะ
ไปผมแสดงไว้ตรงนี้
<laughs>
<laughs> ว่ามีแอดมินท่านหนึ่งบอกว่าต้องแสดงเราได้ก่อนนะครับ
ใช่
ผมก็แสดงไว้ข้างๆเดี๋ยวอยู่นอกกล้อง
Charge and draw
ทางที่ความเป็นจริงชาวบ้านชาวช่องเขาก็รู้นะเป็นลอส
ใช่
เออ แค่เราบีลอสแล้วควักออกมาจากกระเป๋าเสื้อก็ไม่เป็นไรหรอกนะ
ใช่แล้ว
แต่ตามจริงก็ใช่แหละ อ๋อ ดูในกล้องเห็น
เห็นไหมเห็นไหม
เออ
เห็นอะไรวะ อ๋อเห็นกล่อง
ถ้ากล้อง ไม่ไม่ไม่มือเวลาเวลาพี่หงายมาดูอะ
เข้ามาพี่นัท
พอ
อ่า มันเป็นหลักการว่า
พอ
ถ้ากล้องเห็นก็มีก็มีสิทธิ์ที่อีกฝั่งจะเห็น
อุ้ยเข้าเหมือนกันว่ะ
ไลลิง ใส่มา
อุ้ย ตกใจใครยิงอะไรกัน
น่าจะเล่นบาสกัน
skill skill ของใบนี้บอกว่า อ่า เมื่อนำลงช่อง drop ได้ gauge
ได้ ไลลิงด้วยนะ
ถ้าเออลิงแล้ว
อะไรแล้ว
แล้วก็
ได้
มี monster size สามหรือสูงกว่าได้จั่ว
อ่า
อ่า
โอเค
ใช้เนตรสังสาระได้หนึ่งครั้งหนึ่ง turn
บ้านะ
เนี่ยนี่อะไรสักอย่างนึงแหละแต่ว่าขี้เกียจอ่าน
ขี้อ่านด้วย
ใช่
เดซักเตอร์นี่แหละคือสิ่งที่เขามีแล้วเราไม่มี
มัน อ่ามันไม่เหมือนในอนิเมะไงพี่ที่ว่าเวลาลงมอนแล้วติดแล้ว skill ติดชื่อมอนมันอ่านเองอันนี้เราอ่านเองอ่ะ
แอบกลัวเดซักเตอร์รีมาในกล่องห้าสิบเก้า
ลง
ใช่ใช่น่าน่ากลัวนะเพราะว่าเพราะว่าปกติแล้วอ่ะเดทถ้าคนจำได้เออสองภาคแล้วอะปีกว่าจำได้ละ
ยิง เดสแทรกเตอร์
ใช่เดเดทักเตอร์มันเป็นใบที่
แบทเทิล
มา
แพงนะแพง
หัวอะไรบ้า
ถ้ารีมาก็หัวเรา
หมดเลย
เฮ้อเมื่ออันนี้ถูกทำลาย
search
อ่ะ
การ์ดหนึ่งใบหนึ่ง
นำการ์ดไม่เกินหนึ่งใบจากในกองขึ้นมือ
แล้วก็
แล้วก็อ่า
ยิงตัวเองสอง life
ใช่แล้วปักปัก
พี่ไม่ต้องโชว์ก็ได้นะถ้ามันบอกว่านำการ์ดอะ
อ่าไม่เป็นไรให้เขารู้เลย
ไม่ไม่ไม่ดิมันมันไม่ใช่ไม่ต้องโชว์ก็ได้มันไม่ต้องโชว์เลยแหละ
ใช่
อืม
เออ
ใช่ใช่
จำไว้นะครับ
ไม่ไม่แล้วต้องการให้ผู้ชมเห็นว่าเราอวดเราขี้เรา
<laughs> เอ้ย
ไม่จริงๆชักให้กล้องดูก็ได้นะ
ขี้อวด
ชักเลยเหรอ
อ่ามันตีไปแล้วนี่ใช่ไหมใช่
อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูเหรอ
อ่า
ใช่ใช่
skill
อ่าฮะ
ลดหนึ่ง life stand
ไม่ลุก
ถ้าตีใส่มอน
นับเลยมา
แล้วก็ตี
หนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่ง
อ่าหนึ่ง
ผ่านเปล่ากี่ร้อย
ผ่าน
โอเคเนี่ย
เห็นชิน
เป็นชิน
เห็นชิน
ใช่ เซบารุ เนี่ยเหรอ
ใช่ บัดดี้ทิกไม่ได้นะพี่
นี่ไงบัดดี้ก็ต้องคอมา
บัดดี้ทิกนะ
ครับ
เราเราเปลี่ยนแค่ตัวเด็กนะฮะ
แค่ตัวเด็ก
ใช่ก็เปลี่ยนแค่ตัวเด็กอะจะเอาเกรดเก็บไปด้วยไหมล่ะ
ชัดบอก
ไม่ตามผมยืมล้อด้วย <laughs> อยู่ไหนวะ
ได้ได้ได้ อ่า
โอเคพี่นัท
โอ้ย <laughs> ไม่ต้องเอามาแล้วแหละ
พี่นัท
ไม่กำลังจะบอกว่าอยู่ในนี้พอดี
อืมเอาแล้วนะพี่นัทแอคแท็กเควส
ครับผม ครับ
ตีตัวนี้ครับ
อ่า
นำขึ้นมือ
นำขึ้นมือ
ไม่ตกดรอปด้วยนะฮะ
อี ไม่ตกดอกนะไม่หาลุกขึ้นมาตีกลางสามขี
อ่ะ หนึ่งสองสาม
ละเมิด ปานเทิน
<laughs> ก็เทิร์นรอ
แต่ตาบอกกูพูดไม่ออก
เออมันหมดคำจะพูดจริงๆนะ
ตัวนี้มันไม่ถูกทำลายนะแต่ถ้าเรามีการ์ดเทคทำลายตัวเองมันก็ทำลายได้ไหมไอ้นี้
มันบอกไม่ถูกทำลายด้วยอะไรอ่ะ
มันบอกว่าเมื่อถูกทำลายด้วยผลของความสามารถของการคู่แข่งแสดงว่าตัวเองทำได้
ใช่ถ้าความสามารถตัวเองทำได้
ใช่
มันมันมันเป็นเคสเดียวกับไอ้โล่ อ่า
ไล่เองไม่ได้ไง
ใช่
ไล่จะเอาเกต
ใช่
แล้ว
ไล่เอาเกรดไม่ได้หรือว่าโดน หรือว่าโดนสั่งไล่
มือเยอะดีนี่ขอสองใบก่อน
โอ้
จริงๆจริงๆตามหลักการพี่ต้องพี่ต้องถามก่อนนะจะจะเขาจะทำอะไรหรือเปล่า
ไม่เป็นไร <laughs> เมนเบสจะทำอะไรไหมเอาทำให้ทำ
ไม่ ถึงส่วนถึงส่วนใหญ่มันมันถึงส่วนใหญ่มันจะไม่มันจะไม่มีอะไรสวนก็เหอะแต่ว่าเออนั่นแหละ
อ่ะสองใบผมให้พี่นัทก่อน
อ่ะผมสองใบเนาะ
ครับครับ
ครับ
เอออันนี้เมื่อโดนทิ้งได้เกรด
อืม
ได้เลยเหรอ
ใช่
มันได้เออมันได้เกรดก่อนแล้วถ้าถ้ามีไซส์สามยืนอยู่ก็จะได้
ใช่ใช่ ใช่ ถึงจะได้จั่ว
ได้จัว
ได้จั่ว
ใช่อันนี้สองใบก็ได้ เอาได้ใบเดียว
ไม่ได้ไม่มันมันได้มันบอกว่า
ติดชื่อ skill ใช่ไหม
เออเวนิ่งสองสาระ
น่าติด
อืม
โอเคเวนจริงๆไอ้นี่
เวนเวนแล้ว
ไม่ครบครบยังไงของครบสองใบมอนสองตัว
ไอ้
เกต
ยา ผ่านเลยครับ
อ๋อ draw charge draw
สรุปกล่องสุ่มช่องเราจะเปิดไหม
ฮะ
เอส ซี พี ช่องเราจะเปิดไหม
ไม่รู้พี่นัทคุยกัน
เออนั่นแหละ
ไปตี
หมายหมายหมายถึงเปิดใช้งานนะไม่ไม่ใช่เปิดไม่ใช่เปิดลงช่อง
ไอ้
สามครับ
หนึ่งสองสาม
สามครับ
หนึ่งสองสาม
ผ่านครับ
เข้า turn draw
เติ้ลจะเปลี่ยนสวายใช่ไหมผมรู้
ผมมา
จะเปลี่ยนลายแน่ๆเลย
ยัง อยาก
ต้องไลฟ์ศูนย์ก่อน
เขาจะ
อยากอยากจะทำเหมือนกัน
เขาจะเปลี่ยนลายเขาจะเปลี่ยนทางลัดไงแบบให้ลายตายแล้วก็เปลี่ยนเป็นห้า
มันก็ได้นะ
ใช่
สำหรับใครที่ไม่รู้นะ ลิสโซเลดิเอาเอามาใส่เนี่ยทำได้เหมือนกัน โซแต่ต้องเป็นโซเลเก่านะโซเลเก่าหักไลท์ตัวเองเพื่อใส่ดราก้อนฟอร์สอ่ะ
ใช่
เออไอ้นั่นไอ้นั่นทำได้นะ
ไอไอสองไลท์อะจ่ายสอง
อ่าใช่
จ่ายสองให้ไลท์ถึง
ใช่
มีเป็นโปรโมโง่อยู่
อีก
แต่คุณเต่าก็ใช้
อืม
ชาร์จ and draw
เขาเป็นคนที่ใช้การ์ดทุกใบบนโลก
ไม่ ยกเว้นใบที่ชาวบ้านในช่องเขาใช้
ใช่
ใช่ใช่ใช่
มันทำได้พี่นัท สู้เขา
พอ
โอ้
ชื่อชุดว่าอะไรนะ เอส ซี พี ใช่
ทิ้ง
ที่เป็นองค์กรเหรอ
เพื่อ search อาซีดาก้าเสิร์ชดราก้อนสโลน
เอาดราก้อนสโลนขึ้น
น่ะเรียบร้อย
มีซะที่ไหนเรา
หนึ่งวอร์นิ่งเขาเอาดราก้อนสโลนใส่เด็ก
อันนี้ทำอะไรไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็แล้วก็มือหมด
หมื่น
โอ้โดโด ยังไม่จบกับใบนี้เหรอ ยอมได้
อืม เออผมคิดเรื่องอะไรอยู่วะ สรุปไอ้ไอ้ที่กู mark ให้พี่นัทเนี่ยกูกูกูยังต้องใช้ทุกใบไหมก็ไม่นะ
ใช่ต้องใช้ทุกใบ
ก็ไม่นะไม่นะ
ขอ
อ้อนวอนพี่นัทเดี๋ยวก็ได้อีกหรอก
อะไรอะไรอ่ะ
ไม่ไม่โล่ไม่ต้องใช้เลยนะจริง
อ่
มอนเล็กก็ไม่ต้องใช้ เวทรีก็ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้อะไรเลย
ไม่ต้องเอาเลยไม่ต้องซื้อ เดี๋ยวพี่นัทก็เหลือแล้วแบบนี้
<laughs> ไม่ นอกนอกจากตัวกาก้ากับไอใบคืนชีพก็ไม่ต้องซื้ออะไรแล้วนะ
เข้ามาเลยคุณพี่นัท มาเอก
battle
มังกรกาเอ็นใช่ไหมน่ะ
ใช่มังกรกายเอ็น
เอามาเลยทำอะไรได้
battle
เมื่อหวด
เมื่อหวดหวดทุกใบในสนาม แล้ว
อือ
เออ
แล้วก็
หวดผู้เล่นด้วยนี่
อ่าไม่ไม่หวดมอนทุกใบ
อ๋อหวดมอนทุกใบ
ใช่
โอเคแล้วไงต่อ
แล้วก็ถ้าไม่มีถ้าไม่มีการ์ดบนสนามยิงสาม
ต่างต่างต่างมีเบิ้ลไหม
มี double
ไม่ถ้าไม่มีมอน
ต่าง
ถ้าไม่มีมอนบนสนามยิงการ์ดหนึ่งใบกับ
อืม
ไอ้นั่นแหละ
ก็ไม่มีอะไรแล้วนี่
อ๋อ
ใช่
ผ่านไหม
ผ่านแล้ว
เอาไอเคสที่มี
โดร
item ไงเดี๋ยวโดนเหลี่ยม ไม่ใช่อะไรผมผมโดนมาก่อน
เหลี่ยมเหลี่ยมไหน
ชาร์จหนึ่งโด
ไม่ใช่อะไรผมโดนมาก่อนคนคนนั้นนั่นแหละ
สวมครับ
เอ้ย
ลอเดตบัตเตอร์เอ้ยเป็นห้า
เอ้ย
เผื่อพี่นัทไม่ช้ำใจ
เอ้ย
เออ
เผื่อพี่นัทไม่ช้ำใจ
เออ มันเป็นสิ่งที่โหดร้ายนะจริงๆลอเดต
ตีครับ ไปครับห้าแผนแผนห้า
อันนี้เพนเพนห้า
เป็นห้า
มีแสกเปล่า
ไม่มีอ่ะ
แสกต้องลดพี่ต้องยกเลิกโซกาดนี้อะ
เออต้องยกเลิกโซกัส
ถ้าแสกพี่ต้องยกเลิกโซกาดเลย
อืม
ไอ้ที่สับมอนกลางอะ
ก็คือ
ยกเลิกโซกาดไปห้าก็จะไม่โดน
ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ ไป
<laughs> ยังมีแขกรับเชิญอีกสองท่าน
โซกัสแล้วยินเย็บแล้ว
อ่ะโซกา
ห้าตายเลยนะอ๋อ
หนึ่งสองสามแล้วก็แปะได้ใช่ไหม
อ่าโอเคเปลี่ยนปึ้งใช่
เป็น
หนึ่ง
แล้วก็เป็นห้า
รายแล้วก็เด้งขึ้นมาห้า
สองสามสี่ห้า
โอ้โอ
อ่า
แต่ว่าตายเหมือนกัน
เค ตีต่อนะ
อ่า
<laughs> ตีอ่าทำลาย
อ่าใช่เป้าหายหรือว่า
อ่า ใช่
แล้วก็ดับเบิล
ลุกขึ้นมาด้วย double สามที
หนึ่งสองสาม
สามที
ตายจ้า
โอเคจ้ารอดูเกมถัดไป
อ่า เอาแล้วครับกลับมากับเกมที่สอง
คุณพี่นัทเริ่มก่อน
ครับผม
นั่นเริ่มด้วยมือสามใบต่อให้
สี่สี่สี่
อ๋อโอเค
ถ้าเขาเขาเริ่มในมือสามใบได้นะแต่เด็กเริ่มต้นเป็นล็อกดู
ก็เทิร์น รอ โอ้โห
เอาไหม
ก็
อ่ะสรุปผมไม่ใช้อะไรเลยนอกจากใบกันกับ
หนึ่ง
กาก้า
สอง
เฮ้ยได้สองใบอ๋อได้อันนั้น monster ด้วยนี่สามใบ
อืม
กาก้ากาก้าโผล่มาให้สามร่างก็ได้ก็ได้ใช้แค่สองด้วยกัน
ครบ
เออแต่ว่าไปบล็อกนี้ก็สิ้นคิดดีนะ นอกจากมังกรเลือดแล้วก็ไม่ก็ไม่ก็
โอเค
ซื้อแยกกันก็ได้ ไม่ได้สนับสนุนให้ซื้อแยกนะก็ซื้อรวมๆไปนั่นแหละไม่งั้นจะเอาอะไรมามาขายแยกนะ
โม่ครับ
สอง
สอง แล้วก็ skill
ส สามารถจ่ายเกตเอาไซส์สาม
ส่งเกต
เอาไซส์สามเท่านั้น แล้วก็
เอ็นไมเถอะ
เฮ้ยลงก่อนไหม
นั่นไงเขาลง ลงเยอะแล้วเขาไม่ลงเยอะกว่านี้ ถ้าเขาถ้าเขาลงเยอะกว่านี้ผมจะลำบาก
เอา ไม่ใช่เขาลำบาก เดี๋ยว มันเรียนไปโง่
เออนั่นแหละผมใช้แบบ
พอโซนเบิร์ก
ไอ้นั่นไงอาตูล่าเอ้ยไม่ใช่ไอ้นั่นไงไอ้ทรงกลมฟ้า
เออ
มีโซเดียพอดีเลยไปเลย
มันก็ไปมันก็ไปเลยนั่นแหละ
Battle
เข้ามา
ผ่านแล้ว
เข้าเทิร์นรอ อืม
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 ชาร์จแอนด์รอ
กับการร่างนี้ใช่
ทิ้งลงโกโก้
โอ
โม่สามใบ
้
เมื่อโจมตีระเบิดเมื่อโจมตีทำลาย monster
อ่าเอาไซส์สามขึ้นมือไม่มี
อู้ ก็ดีนะเอาไปเคลียร์โซหนาถ้าไม่ติดว่าพาวแค่แปดพัน
ลงสเฟีย ไลท์ชาร์จจั่วมีเบอร์ต่าง
เออ
นี่คุณใส่ด้วยเหรอถูกไหม
อ้าวแน่นอน
มันมันก็ต้องใส่อะไรจริง
มีเบอร์ต่างวันเพื่อเดินป่ะครับ
อ่าติดชื่อสกิลครับตัวนี้
แล้วชื่อ skill ติดวันเพื่อเดินป่ะครับ
นั่นแหละครับเอานี้ครับ อ่าอบิสเกตนะครับสามารถทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบเพื่อนำใบบรรจุเข้าโจมเกตและนำดากอนสโลน
ยึดมือหนึ่ง ชาร์จหนึ่งเกตก่อน แล้วก็
แล้วก็สโลนขึ้นหน้า
เลดการ์ดที่มีคำว่า อาร์ สี่ ดาหาก้า
ครับผม
สองใบ
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็จะอยู่ได้ทั้งสองแฟลก
ทั้ง ทั้งอา ทั้ง ไอ ทั้งสวาย
เออ
จริงๆจริงๆอยู่ในแฟกทำอยู่อยู่กับไอ้มังกรเทพปีศาจก็ได้นะ
ใช่
ใช่
สกิลตัวนี้เมื่อกี้ลงดับไปนะครับอ่า
ได้หนึ่งเกตไม่มีไซส์สาม
ได้หนึ่งเกตใช่
แต่มันจะไม่ติดเผามังกรเทพปีศาจ
ใช่เอาไว้ search เฉยๆเอาไว้ search แล้วก็สับปลายไป
เอาละทีนี้เราก็ลงตัวใหญ่
ก็ไปกันมังกรเทพปีศาจมันก็ระเบิดอยู่แล้ว
แต่สามเกต
อ้าวนี่คุณเก็บโกโก้ไว้เหรอ
ใช่โกโกโก้
โกเลม
ก็มันไซส์ศูนย์ไง
ตีแล้วนะ
มา
โกโก้ หวด
อืม
หนึ่งหมื่น
อ่าถ้า
อันนี้ตัวนี้มาตาย
ถ้าตีใส่มอนจ่ายหนึ่งไรลูก
ใช่
ตัวนี้ตัวนี้ตายได้ส่วนหนึ่ง
แล้วก็
แล้วก็
อันนี้ตายได้จุดหนึ่งเลยเหรอ
ใช่
อ่า
ใช่วะ
จั่วหนึ่งก่อนแล้วค่อย search
โอเคแล้วก็หาแฟก
หรือว่าเอามาแปะ
หาแฟกดราก้อนไดนะสวมแปะแล้วบวกอีกห้าใช่ไหม
ใช่จ้ะ
แต่ว่าก็ดีแล้วเพราะว่าเขามีการ์ดที่ฟาร์มสวายเยอะมันมีแผน
เอ้ย
เอ้ย
เอ้ยการด็อกติดดีอยู่นะ
ใช่กระดอกเหรอ
อ่าการด็อกใหม่
คล้ายๆกระเด็กนะ
ไม่
จ่ายหนึ่งไลท์เพื่อลุกสามคลิหวดไป
การด็อกใหม่ ดัก
หนึ่งสองสาม
หนึ่งคลิ
หนึ่ง
ผ่านเทิร์น
ก็เทิร์นต่อ
ทำไมเสียงเงียบ หนึ่ง
เออดากอตเข้าทาง
ใช่
ชาร์จแอนด์ดรอ
เปิดท็อปเด็กสามใบเอาหนึ่งใบขึ้นมือ ที่เหลือไว้ แล้วก็เมื่อพีมังกรเทพหนึ่งใบบนหนึ่งปีเออ
อุ้ยเก่ง
เก่งเก่งเก่ง
เป็นบวกคลิ
ก็เอาการด็อกเก่าออก
กระดอกกระเด็ก
การด็อกเก่าได้สองเกตใช่ไหม
ใช่
เอาใส่คู่ก็ได้นะถ้าถ้ากลัวเจอยังกี้
อืม
ถอดโซ่หนึ่งใบแล้วจ่ายหนึ่งเกต
เนี่ย keyword keyword ของ deck นี้เลยก็คือไอ้ตัวนี้
ใช่
เพราะว่าเราจะรีบเปลี่ยนไปนู่นเราจะไม่เล่นนานแบบพี่นัทเขาเล่นนานก็
ใช่ ก็ ทำลาย
เขาจะทับครับผมพานันได้เลยแทงร้อยห้าบาท เขาไม่ทับเขาก็ทำลาย
เออแต่รู้สึกว่า ไอ้มังกรมิติมาบล็อกนี้ก็ก็ฟาร์มดีอยู่นะ
อะไรมีติดดราก้อนด้วยเหรอ
นี่
โอ้โหเล่นพลาดแล้ว
ไซส์ไหนสาม
มังกรมิติ
นายเล่นอะไรพลาดนะซือมิ
ฟาร์มดีใช่ไหม
อย่าบอกนะนายเดตีโกโก้เรา
ใช่
บ้านะมีไซส์ลิสตั้งหนึ่ง
แบท
ไม้ตายอะไร
ผ่านผ่านผ่าน
ไม้ตายดากอต ถ้ามีดากอตบนสนามจ่ายสองเกตฟื้นสามไลท์จั่วสามใบระเบิดการ์ดทั้งหมดบนสนามฝ่ายลงจากไลท์จบไป
ดอ ชาร์จแอนด์รอ ตีละ
มา
หวดไป
ไป
แต่ละหนึ่งลุก
อันนี้ อ่าโม่สอง
โม่สองจั่วหนึ่งเมื่อตกต่อ
ตัวหนึ่ง
หวดไป
หนึ่งสองสาม
สามคิ ผ่านเทิร์น
ถ้าเดินรอ
นี่เขาจะไม่ทำอะไรนอกจากฟาร์มมันใช่ไหมทุกคน
ใช่ใช่เราจะฟังมันอย่างเดียว
ที่จริงอะนะก็ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนั้นหรอก
เออ แต่การล่างนี้ทำไมได้
อันนี้เวอร์ไหนครับ
ไม่มี world
ก็
ไม่มี world ก็ไม่นับเป็นชื่อ world หรือหนึ่ง world ก็เป็นศูนย์
หนึ่งสอง สาม ก็เข้าเกต
อ๋อเอา world ซ้ำออกใช่ไหม พี่เอาวางไว้เหนือหัวก็ได้นะ ตอนตอนเรายังผมก็เล่นงั้นแหละ
เอาเลย เอาเลยเอาได้สามเกียรติ
ก็
เออพูดถึงราชันเก่าน่าเล่นอยู่ เสียงหมดแล้วเหรอวะ
โลกจิตจริงๆ
เออแสงหมดแล้วเหรอ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงแสงหมดแล้วแสงหมดแล้ว
ก็ อื
แต่หมดแล้วจริงเหรอ
ม
ไม
ทิ้ง
่ ได้ได้อยู่ไหม
ก็ดูก็ตอนนี้ดูในกล้องใช่ไหมแม้แต่ของพี่ก็เริ่มย้อนแสงแล้วเพราะว่าใช้ไฟนู้นแล้ว
เออได้อยู่ได้อยู่เอา
ได้อยู่
เดี๋ยวพี่นัทเร่งมา
ถ้าถ้ามันเป็นสองศูนย์อ่ะคือคือถ่ายราชันเขาผมได้แต่ว่าแต่ว่าถ้าไม่สองศูนย์ก็จะ
อ่า
ตืดตืด
ทำลาย
<laughs> อุ้ยเขาห่วงอ่ะเขาเปิดกลางให้เราอย่าหวังว่าเราจะตี
เออ เออเออ
เออไม่มันเออมันก็ต้องเอาเอานี่
เออ
อ่า
ออก
อ่า
<laughs> มันเอา
แล้วก็ oversize
อ๋ออย่างนี้อ๋อ
เออ แล้วก็เอาลงแล้วก็เอาลงกลางแค่นั้น
แล้วก็หลบหลบข้างเปิดกลางเอาไว้
เออ ลงข้าง
อ้าวหวง
อันนี้ skill นี่
เขาหวง
อ่า ได้เกรด อ่าแล้วก็มี world ไม่ซ้ำกันสาม world เนาะ
โอ้เกินแล้วพี่แค่แค่แค่ไอ้ไวโม่สองจั่วไปเดียวก็สองเวิลด์แล้วพี่แล้วรวมตัวเองไปอีก
อืม
มันต้องมีอะไรตรงกลางแน่
อืม
รู้สึกหวั่นหวั่น เฮ้ย
อันนี้พี่อันนี้พูดพูดเรื่องแนวทางต้อง
อ๋อเดี๋ยว
ไม่ไม่ไม่อยากพูดแบบนี้ว่ะแต่แต่ว่าถ้าไม่ตามกระแสไปยาก
อันนี้จ่ายจ่ายเกรดนี้ก่อนสามเกรด
อืม
หนึ่งสองสาม
อะไรอ่ะ
ต้องหากระแสทำนะ
อันนี้จ่ายสามเกรด
แต่ไม่เอายายเบ๋อนะ
เออแล้วก็เมื่อเมื่อเป็นอันนี้จั่วจนครบ
เฮ้ยนะ
หก
หกใบสอง สาม
สามสี่
ห้า
ดูครับทุกคนเขาเหลี่ยมเรา
แล้วก็ดิสมือสองใบเพื่ออะไร
ใช่ดิสมือสองใบ อ่า
ไม่ดิ ดิสใบเดียวกัน
ใบ ใบแรกเป็นอะไรนะ
เพเนเท
penetrate เออ
แล้วก็ใบที่สองเป็น double หรือ triple เนี่ย
อืม
ไม่วันเปอร์เซ็นต์พี่พี่ดิสสองใบเพื่อเอาทั้งสองอย่างใช่ไหม
อืม เอา penetrate
ใบแรกแล้วก็
ใบที่สองเอา double skill ไอ้นี่ได้เกรดได้จั่ว
อ่า อาร์ ซี เป็นไซสามเนาะ
เข้ามา
อืม
เข้ามาเข้ามา
แค่นั้น
เข้ามา เมื่อกี้ทิ้งไปเอาอะไรนะ เพเนเทต
เอา penetrate แล้วก็ double
เอาทั้งคู่เลยเอาทั้งคู่เลย
เอาเข้ามา
ทั้งสองใบ
อ่ะ สี่เป็นสี่
เป็นสี่
หนึ่งสองสามสี่
double
จ่ายเดียวจ่ายสองเลยไม่ตายไป
โอเค
มันเป็นการรับ damage หรือว่าจ่ายพลังที่สองอะไร อ่ารับ damage ใส่ใส่ห้าเขาได้
ใช่ลดลดความเสียหาย
<laughs> ถ้ากาวพอจะทำ <laughs> ถ้ากาวพอจะทำ
แล้วก็สี่ใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่อันนี้สองอันนี้สาม
ถ้ากาวพอจะทำ
อันนี้สาม หักไลท์
เฮ้ยไม่ได้ตีมอน
เอ้ยตีต้องตีใส่มันต้องตีใส่มัน
โอ้โทษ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 โอเคโอเคเออมันต้องตีมัน
การเปล่า
ไม่
ฮะไม่
เคาน์เตอร์
เฮ้ย
เฮ้ย
สับออก
อ๋อเขาจะหาเราเลย
จั่วสองใบ จั่วสองใบก่อน
ตัวสองก่อน
ใช่มันต้องเรียงทีละเด็ก
อืม
เชนมันเชนเป็นอ่ายูกิไม่ได้
สกิลหักไลท์สอง
เพื่อ
เอาลอสเวิร์ขึ้น
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องให้ดูอย่ารู้นะ
อ่า
เออได้เดี๋ยวผมรับตาแป๊บ
<laughs> อ่าจริงๆตามหลักการคือมันไม่ต้องดูทุกคนมันไม่ต้องโชว์ด้วย
ทำไม เรารักกันเราให้ดูกันได้
ลืมลืม ลืมลืมลืม
คุณนี่มันอ๋อเข้าใจแล้วเขาเป็น fighter ที่ได้รับการอ่ายอมรับ
ไม่เป็น fighter ที่
จากใครวะ
เป็น fighter ที่ได้รับการเหลียดมา
อ้าวผมไม่ร้อนนะ
จาง
เป็น fighter ที่ได้รับการเหลียดมา
ใช่เขาเป็น fighter ที่มีรูเป็นอะไรนะหน้าจอโทรศัพท์
เออ
เขาปกติเขาจะมีรูปโมเอโอเอกันคนนี้ก็มีรู
ใช่
มีรูเหรอ
ใช่เป็น roller coaster ก็ turn จอ
ไม่ไม่ไม่ใช่รูที่เป็น hole นะคุณมัน
ใจเย็น
<laughs> ใช้ใช้คำว่าอะไรถ้าไม่ใช่ hole glory hole อ่ะ
no no no
ผมว่าพี่นัท get ว่า glory hole คืออะไร
พี่ไม่ใช่คนอย่างนั้น
แน่ใจ
หนักกว่านั้น
เออครับ
แล้วไงต่อ
โอเคลงไปเลยไม่ต้องคิดเลย
สุดเม อีวาดา ลง
วานิตี้ไก่เดซเยอร์
ใช่
อ่านชื่ออ่านชื่ออ่านชื่อ
ลง อาซาเคน
อือหือ
ลง
ตอนนี้เนาะ
วัดโอเวอร์เทิร์น
อันนี้ยิงตามเวอร์ต่างปะ
ไม่แล้ว
อะไรนะ
อ่าบวกคริตามบูตา
อ๋อปกคลิเออใช่
ใช่แล้ว
แล้วมี triple attack แล้วด้วย
ใช่
โอ้ยจริงตาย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 
ใช่ผมจะตีแล้ว
โอ้ตายแล้ว
ก็ตายไง
มา
จะตี
มัน overturn เมื่อไหร่
มา
เมื่อเมื่อในระหว่าง turn ของเราตอนไหนก็ได้
ตีเท่าไหร่อ่ะหมื่นสามกูตายเลยใช่
เนี่ยตอนตอนที่คลิกตอนที่คลิกกำลังมาท้าหน้าเขาถามเขาปาโล่เปล่า overturn
ใช่ ใช่
เขาบอกไม่ปา overturn
ใช่ตีครับสามเดี๋ยวเราจะแสดงให้เห็น
เออ
สาม
สามสาม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพา
เราต้องภาวนาให้สองศูนย์
พาวถึงเปล่าพาวถึงเปล่า
บ้าเปล่าเป็นนี่สามหมื่น
หมื่นสองไง
อันนี้ได้จั่วนะกันได้จั่ว
อ่าจั่วไป อ่าเบิ้ลเออเดี๋ยวมันมันเอาการ์ดหนึ่งใบขึ้นนี่ขึ้นได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ถูกทำลายไม่กลับขึ้นมือ
ไม่ได้
skill ไม่ถูกยกเลิก
เอาไป เบิ้ล
โอ้ยตอนแล้ว
ยังรีบตายไปไหน ยังเหลืออีกตั้งสิบหก life
เออ
เท่าไหร่อ่ะสามคลิกเหรอ
สามเองเบาๆ
สามแต่ว่ามีตรงกลางอีกหก
หนึ่งสองสาม
เอาหกหกหก
อันนี้มีเบิ้ลไหม
อันนี้ไม่มีเบิ้ล
ไม่มีทีเดียว
ทีเดียวเท่านั้น
อบิเกล
โอ้ ยอด
จ่ายหนึ่ง gauge กับใต้กองยกเลิกการโจมตีหนึ่งครั้ง
มีอีกไหม เช็คก่อน
ถ้ามีอีกสามใบก็ยิ้มแห้งอ่ะพี่เอ
มันหมดแล้ว มันหมดแล้วทุกคน
สรุปมีมีใบทิ้งกันอยู่บนมือ
ตี อันนี้กันเท่าไหร่
หมื่นสอง
อันนี้เหมือนสอง
เอาหมื่นสามตี triple attack
โอ้เทิร์นเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยว เราแทรกได้อ่ะ เราแทรกได้อ่ะ
โอ
เราเรียม้อ่ะ
ย ไอ้ยา
อ่ะ
สิบบาทแล้วกู
ตอนคลีกำลังจะปะทะหน้า
เฮ้ยเฮ้ยเป็นร้อยแล้วนี่มันเป็น world ดิ
อันนี้เท่าไหร่
อ่าตัวแฟกไม่นับตัว
อ๋อใช่ใช่
ไม่กันไม่กันไม่กัน
แฟกตัวแฟกไม่มีเวิร์
ให้กันนะ overturn เลย
ไม่กันมา
โอเวอร์เทิร์น
มา
ทิ้งทิ้ง
อ่ะก่อนคลีปะทะหน้าทุกคน
อ่ะแล้วก็ overturn ครับทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบครับบวกคีตาม
ครับผม
world ต่างตอนนี้มีห้า world ก็บวกอีกห้าคีเป็นเจ็ด
อืมแต่ไม่มีไซส์สามเนาะอันนี้ไม่อันนี้อะไรแค่เกต
ใช่อันนี้ตี ได้เจ็ด
อ่ะ
อ่ะเอาไปเจ็ดคี
โอ้ตายโอ้แล้ว
สามครั้งนะทุกคน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
double attack
Double attack
โอ
เร็วคุ้ณแสะไล
ตายตายตาย
Triple attack โอเค เอาเตาปิด
สองศูนย์นะ
โอ
สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
้
subscribe นะครับช่อง Acapital Card Game สำหรับใครที่สนใจคอนเทนต์แบบไหน
นี่เอารับ
สุดยอด
แนะนำมาได้นะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
ได้เลย สวัสดีครับ
ยอด